ส่องหุ่นกระต่าย พรรณนิภา หลังโดนเมาส์ซุ่มคลอดลูก อีกหนึ่งเรื่องร้อนประเด็นฮอตทั่วโลกออนไลน์สำหรับนักร้องสาวกระต่าย พรรณนิภาเขียวเพชร โดยเมาส์หาว่าซุ่มคลอดลูก จนกระทั่งถูกเมาส์หนักว่าผู้จัดการของเธอคือพ่อของเด็ก จนกระทั่งต่อมาทางน้องกระต่ายทราบข่าวแล้วไม่ได้เครียดอะไร แต่เป็นห่วงคนรอบข้าง และขอให้เจ้าตัวออกมาชี้แจงทีเดียว ถึงเรื่องข่าวทั้งหมดในเร็วๆนี้ ตอนนี้กำลังเก็บรวบรวมข้อมูลทั้งหมดที่ออกข่าวออกมา แล้วเตรียมดำเนินคดีกับเพจปล่อยข่าวที่บิดเบือนความจริง ส่วนทางผู้จัดการได้ออกมาเคลื่อนไหวบอก อดใจรออีกสองอาทิตย์นะทุกคน สิบสาม สิงหาคมนี้ อยากรู้ อยากถาม อยากเห็น เตรียมตัวเลยจ้า วันนี้เราจะขอพาไปส่องหุ่นปัจจุบันของสาวกระต่าย หลังโดนเมาส์ซุ่มคลอดลูก ซึ่งรูปที่เราจะพาไปส่องหุ่นเธอนั้น มาจากไลฟ์ของผู้จัดการนั่นเองค่ะ แต่ก็มิวายมีคนเข้ามาถามประเด็นร้อนแรงข้างต้นเรื่อยๆ และให้กำลังใจจำนวนมาก เอาเป็นว่าหุ่นปัจจุบันจะเป็นอย่างไรไปชมกันเลยจ้า